อ้าวสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมา เปิดกล่องนะครับ ก็ตัวนี้
Bee.
สุนัข บูลด็อก โคตรเฟี้ยว ใส่แว่นด้วยเป็นไง สุนัขแนว นะครับเขาเรียกว่าสุนัขแนว นี่เจ้าสุนัขตำรวจ
Dog.
Elephant ช้างนะครับเป็นช้าง
Elephant.
นี่ dinosaur แล้วก็ปลาฉลาม ปลาฉลามส้นถอย
Zebra.
Zebra ม้าลาย มาดูเจ้าตัวนี้ใกล้ๆกันหลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับมันจะมีกลไกเฟือง โอเคก็ประมาณนี้บ๊ายบาย